แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นของเล่นที่อยู่ตรงนี้กันนะครับดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์ brachiosaurus นี่คือตัวเล็กนะครับ นี่ก็คือตัวใหญ่มาวิ่งคู่กันเลย เราจะวิ่งช้าๆหน่อยนะครับ นี่เป็นสัตว์ สิ่งมีชีวิตนะครับที่ เคยอาศัยอยู่บนโลกเป็นตัวใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ เจ้า brachiosaurus มีมีกินหญ้าด้วยนะครับ ไปดูเจ้า monkey นะครับ เจ้าลิง ตีลังกาเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูนะครับมันถือกล้วยแล้วมันก็ ตีลังกากลับหน้าถอยหลังได้หมดเลย อืม ตัวนี้ก็ rabbit นี่ rabbit นะครับ มีเชือกจูงด้วย โอ้ ต่อไปตัวนี้เจ้าคิงคองนะครับคิงคอง คิงคองเดินหน้า ตัวนี้ก็คิงคองนะครับ มีสองสีเลย โอ้โห ฮ่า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  ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน มีไฟด้วย นี่ elephant elephant เป็นสีเขียวอืม ไป อ้าวงาหายไปหนึ่งข้างนะครับ งา งาช้าง แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยว้าววัววัว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ